ข้อคิดดีๆกับพลตรีนเรศ จิตรักษ์ วันนี้ขอน้อมนำ บทกวีที่ฮิตที่ฮอตกันในโลกออนไลน์ซึ่งแชร์กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ น้อมนำมามาเพื่อเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ นะครับ ว่าคนเรานี่หนอเกิดก่อสังขารเพราะกรรมบันดาลให้เราเห็นผลสัตว์โลกหมุนเวียนหันเหียนเวียนวนเพราะกรรมของตนส่งผลเกิดมา อายุใครสั้นมาพลันตายจากฆ่าเขาไว้มากชาติก่อนนั้นหนา เกิดมาชาตินี้กรรมตามบีทาต้องมรณาเสียเมื่อเยาว์วัย เกิดมายากจนขัดสนเงินทองเพราะหวงข้าวของไม่ต้องสงสัย มีคนมาบอกออกปากเรี่ยไรไม่เคยมีใจในบุญสุนทาน เป็นคนตระหนี่ที่เรียกขี้เหนียวเก็บเงินอย่างเดียวเพราะหลงสังขาร พระเถรเนนชีไม่มีเจือจานเกิดมาจนอานขอทานเขากิน บางคนเกิดมาสง่าด้วยยศไม่เคยคิดคดอิจฉาใครสิ้น มีมุทิตาอยู่ในดวงจินชาตินี้ระบินชื่อเสียงระบือ บางคนเกิดมาโสภาผุดผ่อง รูปร่างเอี่ยมอ่องใครมองร้องหือ หล่อสวยสระคารชาวบ้านเรื่องรือ เพราะใจไม่ถือเอาโทษโกรธใคร ยิ้มแย้มแจ่มใสในการทำบุญกุศลอุดหนุนให้หน้าสดใส ปรนนิบัติพ่อแม่ยิ้มแต้ชื่นใจบุญส่งผลให้ใบหน้าโสภิน บางคนนั้นหนาเวลาทำบุญ จิตใจเคืองขุ่นในบุญทั้งสิ้น เกิดมาชาตินี้มีอันจะกินหน้าตาเขาสิ้นโสภินโสภา คนชื่อเสียงดีไม่มีวิบัติชาติก่อนเคร่งครัดอยู่ในศีลห้า ศีลปรุงชีวิตติดตัวเขามาชื่อเสียงลือชาใครด่าไม่ลง บางคนชาตินี้มีคดีเยอะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอขึ้นศาลจนหลง เพราะชาติก่อนนั้นมันชอบยุยงนินทาส่งส่งไม่ตรงความจริง มาชาตินี้หนาต้องถูกหาความชื่อเสียงเลวทรามไม่งามสักสิ่ง ถูกศาลตัดสินหมิ่นเขาจริงๆไม่รอประวิงนอนกลิ้งในกรง บางคนเกิดมาสง่าชื่นบานมีศักดิ์อรรถฐานบริวารสูงส่ง จัดงานทุกทีมีคนจำนงแจ้งความประสงค์ร่วมวงฉันทา คนมีบริวารให้การเสริมส่งชาติก่อนเขาสงเคราะห์คนสัตว์หนา ทำบุญทุกที่อุทิศผีเทวดาเขามีเมตตามาแต่ปางบัน บางคนเกิดมาปัญญาล้ำเลิศความคิดบรรเจิดเลิศค่ามหันเรื่องยากใดๆแก้ได้เร็วพลันเพราะชาติก่อนนั้นฟังเทศนา ชอบฟังคำสอนองค์พระสัมพุทธ จิตจึงพิสุทธิ์จากบ่วงตัณหา เกิดมาชาตินี้จึงมีปัญญาเรียนรู้วิชาเสริมบารมี โอ้ท่านทั้งหลายมีใจศรัทธา ฟังผมนี่หนาเจรจาบ่งชี้ ข้อใดที่ตนได้รับผลดีทำต่อให้มีทวีตรีคูณ ข้อใดไม่ดีที่ติดตัวมาพิจารณาอย่าให้เสื่อมสูญ แก้เสียชาตินี้ความดีเพิ่มพูน มีผลเกื้อกูลอย่าให้สูญไป อายุวัณโณสุโขพลัง ทุกท่านที่ฟังด้วยความเลื่อมใส หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ชีวิตแจ่มใสชนะภัยทั้งมวล นี่เป็นบทกวีของท่านเจ้าคุณพิพิธ หรือท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาที เจ้าคณะเขตดุสิต ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพพวราราม ท่านได้รจนาเอาไว้ กระผมน้อมนำมาเพื่อเป็นมงคลชีวิตประสิทธิพรกับเราท่านทั้งหลาย